สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาวิเคราะห์กราฟ ยู เอส หนึ่งร้อย แล้วก็จะมาแชร์จุดเข้าเทรดนะคะ ที่ได้เทรดไปเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ตอนทุ่มครึ่งมีข่าว Non-Farm นะคะ ก็ให้เทรดกันอย่างระมัดระวังนะคะ ก็ทางที่ดีก็คือให้เทรดช่วงที่มีช่วงที่เป็นหลังข่าวจะดีกว่านะคะ เดี๋ยว ส่วนคลิปไหนที่มันเกิน ห้า นาทีหรือคุยยาวแอดก็จะมาวิเคราะห์ คือจะเข้ามาเร็วกว่ากว่าเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าคลิปที่แบบวิเคราะห์แผนเทรดเลยก็จะเข้ามาแบบ ใกล้ๆเวลาที่ตลาดจะวิ่งค่ะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าเมื่อวานอ่ะแอดเข้าเทรดยังไงนะคะ ก็ตอนที่ตลาด Wall Street เปิดเนาะตอนประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มประมาณนี้ค่ะ ก็แอดก็รอราคาที่ ให้ราคาเขาขึ้นไปที่ supply zone นะของเมื่อวาน เสร็จปุ๊บราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาอ่าแอดก็จะไปรอดูและราคาเข้ามาในโซนนะคะ ราคาก็มาแตะที่แนวต้านที่เขาติดอยู่เขาไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะคะ อันนี้ตอนที่ตลาดเปิดสองทุ่มแอดกดกด buy ไม่ทัน ก็เลยรอ sell ดีกว่า มันเร็วไปตรงนั้นมันวิ่งแบบเร็วอ่ะ ก็เลยเออหาจังหวะเข้าไม่ทัน หาจังหวะเข้า buy ไม่ทัน ก็เลยต้องรอราคาเขาขึ้นไป supply แล้วก็ดูโมเมนตัมของเขา แล้วก็พอเขามีสัญญาณกลับตัวก็เลยได้ sell ลงมา อ่ะมาดูกันว่าเข้า sell ใน time frame เอ็ม หนึ่ง ยังไงเนาะ ก่อนที่จะเข้า sell ใน time frame เอ็ม หนึ่ง เนี่ยอาจจะเช็ค time frame อื่นก่อนนะ ว่าเขามีโครงสร้างยังไง คือโมเมนตัมเขาสามารถที่จะผลักดันราคาลงมาได้ไหม ไอ้ก็จะตีแนวไว้รอค่ะ ตีแนวต้านไว้รอ อืม ตีกรอบตีโซนไว้รอ พอราคาเขามีสัญญาณกลับตัว เราก็ค่อยหาจังหวะเข้า sell พอราคาวิ่งขึ้นไปนะคะ ดูนะคะ ราคาวิ่งขึ้นไป อันนี้คือพฤติกรรมของการพักตัวนะคะ บ่งบอกว่าจริงๆเราก็ไม่สามารถรู้นะคะว่าเขาจะเบรกขึ้นหรือเบรกลง เขาอาจจะพักแล้วก็เบรกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะก็เบรกลงมาอย่างนี้ก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอน เราก็แค่เข้าเทรดแล้วก็ตั้ง stop loss แต่ทำไมถึงเข้า sell เพราะว่าราคามันมาอยู่ที่แนวต้าน อยู่ที่ supply zone ก็เลยเป็นเหตุผลที่ให้กด มอง sell ให้เข้า sell อะค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ที่ demand หรือแนวรับแอดก็จะไม่มอง buy ไม่ไม่มอง sell พูดผิด ก็จะมอง buy แค่นี้เอง เหตุผลที่หาจุดเข้า sell แล้วก็เลยต้องรอ confirm รอ confirm ยังไงล่ะ ให้ราคาวิ่งขึ้นไปก่อน แล้วก็มีการ reject เขาจะมีพฤติกรรมอยู่นะคะว่าเขา reject แบบไหน เขาจะเหมือนแบบแท่งเทียนเวลาขึ้นไปแล้วมันตีกลับอะแท่งเทียนขึ้นไปแล้วก็ตีกลับใช่ไหม แล้วเขาก็สร้าง supply zone ตรงนี้ ใน time frame เอ็ม หนึ่ง นะ เขาสร้าง supply zone จะยังไม่กดเข้า วิธีการเข้าของแอดก็คือ พอราคาเป็นแท่งเทียนกลับตัว บางคนก็อาจจะเรียกเป็นแท่งเทียนกลับตัว แอดจะรอให้ราคาขึ้นไปก่อน แล้วเขาก็จะปิดสีอะไรไม่รู้ เป็นแท่งเทียนสีเขียวสีแดงอะไรไม่รู้ แต่แอดได้มอง sell ไว้แล้ววางแผนไว้ว่าฉันจะ sell ที่แนวต้าน sell ตรง supply zone เนี่ย พอราคาวิ่งขึ้นไปเขาอาจจะปิดเป็นสีเขียว พอปิดสีเขียวแอดจะยังไม่เข้า เพราะแอดกลัวว่าอ่าอาจจะไดหัวหรือเปล่า ยังไม่จบหรือเปล่า แอดก็จะรอ พอเขาปิดแท่งถัดไป พอเขาปิดเป็นสีแดง ดูว่าเป็นสีแดงที่เป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าราคาไม่ขึ้นแล้วนะ เป็นแท่งเทียนแบบเนี้ย อ่า แอดก็จะหาจังหวะ sell ในแท่งถัดไปเลย เพราะรู้แล้วว่าราคาตรงเนี้ยไม่น่าจะขึ้นแล้ว เพราะอยู่ในแนวต้าน คือเราเป็นแอดเป็นสาย scalping อ่ะ เป็นสายที่เก็บได้แอดมองว่าถ้าตอนที่เขาลงมา ถ้าเขาสามารถที่จะเก็บ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ได้ อันนี้แอดจะเข้า แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแนวที่มันติดอ่ะ แอดก็จะไม่เข้าเทรด ก็คือบางทีเข้าเทรด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง มันชอบเสียสุขภาพจิตไง คือบางทีแบบพอเราแพ้แผนนี้พอแผนตัดไป พอแผนถัดไปอะค่ะ มันก็จะแบบถ้าเราเข้าอีกมันก็แพ้ไป กลายเป็นว่าเราก็จะเสียตังค์เยอะ ก็เลยต้องเป็นเหตุที่ว่า เออ ฉันเข้าจุดที่มัน อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เนี่ยค่ะ เป็นเหตุผลที่ชอบแบบเทรด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ ที่กด sell เพราะว่าราคาเนี่ยเขาอยู่ในแนวต้าน แล้วเขาก็มีแท่งเทียนสีแดง เป็นแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าโดนตีกลับอะโดนเทขายลงมาก็เลยกดเข้าตรงเส้นสีม่วง แผนเนี้ยแอดตั้ง ที พี ไว้ เพราะมองว่า เอ๊ะ มันติดแนวรับ มันไม่ยอมทำ swing low ก็เลยลองดูว่าจะถึงไหม ตอนแรกเนี่ยเขาเกือบจะไม่ถึง ที พี นะ เขา เขาเกือบจะไม่ได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง นะ เขามีแท่งเทียนเหมือนกับตัวตรงเนี้ย เขาไม่หลุดแนวอ่ะ มันตีกลับ อยู่ดีๆเขาก็มีแท่งเทียนสีแดง สีแดงที่แบบลงมาปุ๊บกระชากโดน ที พี อ่ะ ก็เลย ก็เลยเก็บเลยไม่ได้เกา ทีนี้เขาก็พักตัวอยู่ตรงนี้เลย พอโถโชคดีมากเลยอ่ะ พอเขาถึง ที พี สี่ร้อย จุด อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เขาพักตัวอยู่บริเวณเนี้ย พักตัวอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ พักตัวอยู่ตรง ที พี พอดีเป๊ะ แนวรับ อืม เกือบแล้ว แผนนี้เกือบแบบ เกือบไม่ได้นี่แล้ว เกือบไม่ได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง แล้วเขาก็พักตัว พักพักพัก แล้วเขาก็ยิงขึ้นแบบโอ้แรงมาก ก็ ก็มองดูอยู่นะว่า เอ๊ะ จะเข้าดีไหม แต่เราก็ได้ตังค์เทรดนี้ไปแล้ว เออ ไม่เอาดีกว่า อะไรก็แค่นั่งมอง ก็ดูพฤติกรรมของเขา เขาก็ทำโครงสร้างทำอะไรนะ เขาก็แบบ reject อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ breakout ขึ้นไป โอ้ สวยมาก วิ่งขึ้นไปแบบ โอ้โห ไกลมากอะ วิ่งขึ้นไปไกลเลย ทีนี้เราก็มาดูว่าเดี๋ยวเราจะเทรดยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มวิเคราะห์เลยเนาะ ไว้เทรดตอนสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งประมาณนี้เนาะ โอเค มาเริ่มที่ time frame month เลยเนาะ วันนี้ก็มีข่าว มองว่าถ้าเขาจะขึ้นต่อนะ ให้โฟกัสตรงเนี้ย supply zone ตรงแนวต้านอะที่ตรงเนื้อกับไส้ที่ตีเอาไว้อะตรงเนี้ย ถ้าเขาขึ้นมา ตรงนี้นะ มีแท่งเทียนกลับตัว ตรงเนี้ยที่มีสีฟ้าๆ ถ้าเขาเบรกขึ้นมาแรงๆด้วยข่าว non-farm แล้วอย่าเพิ่งไปเข้าตอนที่มันแบบ ตอนที่เขาเบรกขึ้นมาตอนข่าวนะ รอให้สัญญาณเขาอ่อนแรงก่อน เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ สร้าง supply zone ก่อนนะ ให้เขาสร้างแท่งเทียนกลับตัวก่อน รอเขาก่อน ไม่ใช่แบบว่าขึ้นไปกดเข้า เอ็ม หนึ่ง เลยบางทีแบบ กลัวว่าจะโดนลากอะให้เขาสร้างเป็นสีแดงก่อน ไม่ต้องรีบเข้า แล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้าใน time frame เอ็ม หนึ่ง ค่อยกด sell ลงมา ถ้าจะ sell บริเวณแนวต้านตรงนี้นะคะ ของ supply zone ของ time frame week อืมข่าวอาจจะผลักดันให้เขาขึ้นไปก็ได้ หรือผลักดันลงก็ได้ อันนี้ไม่รู้แต่เราตีรอไว้ก่อน เผื่อเขาขึ้นมาเราก็จะได้แบบเออ เตรียมตัวรับมือกับแผนนี้ไว้ทันนะคะ เตรียมตัวที่จะแบบเออกด sell รออะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะแต่ถ้าเขาเลือกที่จะลงมาแรงๆ ก็จะมี time frame month มี demand ตรงนี้รองรับไว้อยู่ ไม่รู้ว่าลงมาถึงหรือเปล่า เพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นสร้างแท่งเทียนสีเขียวขึ้นไป แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนข่าวอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ก็ถ้าเทรดก็ตั้ง ที พี เอส แอล ด้วยนะคะอ่ะต่อมามาดู time frame week ก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงกรอบสีแดงเนี่ย ตรงเนี้ยคือ supply zone ของ time frame month ซึ่งมีแรงขายที่จะรออยู่เนี้ยมีก้อนราคาอยู่ซ้ายมือข้างบนอะไปดู แต่กราฟเนี่ยเป็นขาขึ้น ขึ้นมาเพื่อเทหรือเปล่าไม่รู้ ก็มารอดูเขาดันมาตรงกับ supply ของ time frame week ซ้อนกัน ยิ่ง supply มันซ้อนกันอะแล้วมันมีแนวต้านอยู่ด้วยอยู่ข้างในอะตีข้างในมันโอกาสยิ่งลงมันก็ก็เยอะนะ ก็คือแบบมันคือโอกาสทำเงิน ก็ให้จ้องไว้ให้ดูไว้ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าอาจจะวิ่งตอนทุ่มครึ่งหรือเปล่า ให้ดูตรงบริเวณ supply ก็ดูไว้ก่อน ถ้าเขาขึ้นไปแล้วจะหลุดขึ้นไปเลยก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้า ถ้าแพ้ก็แค่ไปรอแผนใหม่ อันนี้นะคะ อันนี้รอดูประมาณอ่ะช่วงช่วงมีข่าวก็ได้ ก็ค่อยไปนั่งดู แล้วก็ time frame day อันนี้ก็ไม่มีอะไรกราฟก็เป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆนะ ราคาก็ติดอยู่ในกรอบของ supply zone ก็รอดูว่าราคาจะไปเล่นตรงไหนนะคะ แต่ถ้าเขาเลือกจะหลุดลงมาก็มี demand ตรงนี้ อ่ะ demand ตรงนี้นะ ที่เขารออยู่ ถ้ามองว่าเขาจะลงมาได้นะ ดูโมเมนตัมก็รอ buy ขึ้นไป หาแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็ buy ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าโซนมันกว้างหาแนวรับไม่เจอ ก็ตีเส้นเส้นกดอะค่ะ เส้นกดรอให้เขา breakout ใน time frame เอ็ม หนึ่ง อะ แบบเนี้ยที่ที่เคยวาดให้ดูนะคะ ราคาพักอะราคาลงมานะ แล้วก็พัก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 เบรกขึ้นไป แล้วก็ค่อยหาจังหวะ buy ตรงนี้อ่า buy ตรงนี้ขึ้นไป แบบนี้ก็ได้ค่ะ รอเขาก่อนให้เขาสร้าง pattern ที่มันชัดเจนก่อน แล้วเราก็ค่อย buy ตามก็ตั้ง stop loss สั้นๆ แค่ สองร้อย จุดก็พอจากจุดเข้าใน time frame เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ดูว่าจะไปเก็บ ที พี ตรงไหน ตอนลงมาทางโล่งไหม แบบนี้ค่ะ ยิ่งโล่งก็ยิ่งดีค่ะ จะได้ ที พี ที่คุ้มนะคะ โอเค ต่อด้วย time frame เอช สี่ ก็มีอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นทั้ง supply ทั้ง demand โอ้โห บางทีก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเนาะ แต่ถ้าเขาอะไหลไปตามน้ำแล้วกัน ถ้าเขาเลือกที่จะนะ เลือกที่จะอยู่ในโซน supply zone ของ time frame ใหญ่ แต่เขาเลือกที่จะสร้างแท่งเทียนกลับตัว หรือสร้าง demand เราก็แค่รอ buy แค่นั้น แค่นั้นเองก็ รอ buy นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาลงมาตรง demand ตรงนี้นะ ของ time frame เอช สี่ ถ้าข่าวพาเขาผลักดันลงมา แต่ถ้าเขาติดอยู่แนวรับตรงนี้ นี่ แนวรับตรงนี้ที่ข้อต่อ เอช สี่ อ่ะ ที่แท่งเทียนมันปิดเบรกสีเขียวขึ้นไปอ่ะ ที่มันมีแรงซื้อดันตรงนี้ ตรงบริเวณนี้ แต่ถ้าเขาพักตรงนี้พร้อมที่จะพุ่ง แล้วถ้าใครมือไว กดทัน เห็นว่ามันเป็นแบบมีสัญญาณกลับตัว มีแท่งเทียนกลับตัว มันสร้างพฤติกรรมแบบ ยก low ยก high ไว้รอแล้วนะ ตีเส้นรออะไรอย่างนี้ก็อาจจะกด buy ขึ้นไป มันพุ่งไปหาแนวต้านก็ โอ้ ไกลเลยนะตรงนี้ ได้เยอะนะเนี่ย อาร์ อาร์ ตรงเนี้ยคุ้มเลย ได้เยอะมาก แต่ถ้าเขาจะขึ้นตรงนี้นะ อันนี้ของ time frame เอช สี่ อ่ะ โอเค มาดู time frame เอช หนึ่ง ก็เป็น supply zone ที่เขายังไม่สามารถผ่านไปได้ แต่เป็น supply zone ของ time frame เอช หนึ่ง ก็อยู่ใน supply zone ของ time frame ใหญ่ที่ซ้อนกันอีก แต่ดันเป็นขาขึ้นไง อ่ะ ทีนี้จะเทรดยังไง รอให้เขามีพฤติกรรมที่เข้ามาในโซนไหน เราก็เล่นโซนนั้นไม่คิดเยอะ แต่ตรงเนี้ยกลัวว่าจะแหกหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะว่ามันมีแรงซื้อดันขึ้นมาตรงนี้ไง กลัวมันจะพัก พัก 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 แล้วก็ดีดแรง ก็อาจจะมองผ่าน แต่อาจจะไม่เทรดโซนนี้ หรืออาจจะดูไว้ ดูไว้เก็บพฤติกรรมก็ได้ หรือเขาเลือกที่จะดีดลงมาแรงๆ ก็มารอ buy อีกทีหนึ่ง ตีโซนตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ time frame ใหญ่ลงมาว่า demand มันตรงกับอะไร ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ถ้ามันตรงกันแสดงว่าตรงนั้น มีรายใหญ่ที่รอซื้ออยู่ อ่า เราก็ตี supply ไว้ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับ time frame ใหญ่ demand supply แนวรับแนวต้านมันตรง เราก็แค่รอ sell ตรงนั้น แค่นั้นเอง ราคาวิ่งไปทางไหน เราก็เลือกที่จะเล่นตามเขานะคะ แผนเทรดของ ยู เอส หนึ่งร้อย ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็วันศุกร์ด้วย แล้วก็มี Non-Farm อยากให้ทุกคนก็เทรดกันอย่างระมัดระวังนะคะ ขอบคุณค่ะ